มันมันไม่ใช่มีบทบาทคือมันก็บังคับให้ทำว่าคือต้องอยู่เวร
อืม ค่ะ
คือถ้าอาจารย์มาเป็น staff
ค่ะ
วชิรพยาบาลอาจารย์ก็ต้องรับเวร ก็มียกเว้นแต่พวกผมเนี่ย
ค่ะ
พยาธิวิทยาคือถ้าบอกถ้าผมต้องอยู่เวรผมก็จะไม่มาอยู่
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องอยู่แต่ว่าผมก็ต้องแบบถูกบังคับว่าไม่ใช่ถูกบังคับคือขอร้องว่าถ้ามีมีมีปัญหาเรื่องพยาธิวิทยาของของ เอ่อ autopsy นิติเวชเนี่ยก็จะให้ช่วยดูให้
ค่ะ
ถ้าถ้ามีปัญหาอาจารย์หมอสมชายก็
ค่ะ
ช่วยรับไปอีกท่านเราก็เราก็ทุลักทุเลกันมาอย่างนั้นอะระยะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ของทั้งภาควิชาพยาธิและของวชิรพยาบาลนะคะ
ก็หลังจากที่ผมเริ่มเข้ามาพอเดือนเดือนเขาจะว่าจะเดือนมิถุนายนกลางกลางเดือนเราก็ออกมาสอบ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนแพทย์ละผมไม่ได้ ก็ก็เครื่องมือเครื่องใช้ก็ต้องเอาของที่นี่ไปใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังยังยังหิ้วกล้องโอลิมปัสตัวเก่าไปใช้เลย แล้วก็ในที่สุดก็เราก็ผ่านมาได้
ค่ะ
มาทำงานใหม่ๆก็มีปัญหาพอสมควรก็คงไม่ต่างจากที่อาจารย์เจอว่าเราเป็นหมอใหม่มามันก็ต้องต้องโดนทดสอบนะหลังจากที่
ค่ะ
สอบมาแล้วก็ต้องมาสอบสอบจากข้างนอกมาแล้วที่แพทยสภาก็ต้องมาสอบในนี้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ ในที่สุดเราก็อยู่กันมาได้เราก็มีกิจกรรมหลายอย่างเพิ่มขึ้นนะ เรามีตรวจชิ้นเนื้อที่ที่ละเอียดละออขึ้นเพราะเราดูดูเองทุกอัน
ค่ะ
ทำมันครบเลย
ค่ะ
มันก็เป็นที่ตื่นเต้นพอสมควรว่ามีมีหมอพยาธิไปไปราวอร์ดให้เขาด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะที่ไปราวมันไม่ใช่เพราะผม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 อยากรู้เพราะว่าผมไม่รู้ก็เลยต้องไปขอดูขอขอความรู้จากทางคลินิกนะซึ่งทำให้ผมได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะฮะการตรวจที่ที่ที่ว่าจะสอดคล้องใช้การได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยู่กันมาได้
ค่ะ
เราก็ทำ conference ต่างๆนะที่อันนี้ที่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเดิมก็มีอยู่นะแต่ว่าอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ที่ที่มาเป็นที่ปรึกษาคงไม่สามารถจะทำได้อย่างอย่าง
ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่ว่าสภาพเมื่อเทียบกับตอนนี้คงคงไกล
ค่ะ
นะ
อืม แล้วนอกจากงานทางด้านบริการแล้วเนี่ย งานด้านอื่นที่อาจารย์ต้องดูแลมีด้านไหนบ้างคะ
ก็ด้านวิชาการก็คือเรามีเรามี conference
ค่ะ
เรามี ที พี ซี
ค่ะ
ตามสมควร
ค่ะ
นะจากเดิมที่ไม่เคยมีหรือมีนานๆทีก็มีถี่ขึ้น แล้วก็มี
ค่ะ
activity ทางวิชาการเพราะตอนนั้นผู้บริหารของของวชิระตอนนั้นนะก็ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้ริเริ่มนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ให้โรงพยาบาลของเราเนี่ยมีมี มีความคืบหน้ากันแล้วกัน
ค่ะ
นะจากที่ เป็นโรงเรียนฝึก intern
ค่ะ
นะแล้วก็มีแพทย์ประจำบ้าน
ค่ะ
นะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันมีอยู่แล้วคือในแพทย์ในก่อนนี้เขาเรียกสาขา เวชปฏิบัติทั่วไป จีพี
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
General Practitioner แล้วก็หลักสูตรนั้นรู้สึกจะจะจะ
ค่ะ
เฟื่องฟูอยู่สัก ไม่กี่ปีอ่ะแล้วก็ก็ก็เหมือนกับล่มสลายแห้งไปโดยปริยาย
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเริ่มมีการฝึกแพทย์ประจำบ้านขึ้นมา
แล้วก็ตอนนั้นนะ ครับ แต่ว่าเราเราก็ มีโครงการทำแพทย์ เฉพาะทาง สูตินรีเวชวิทยาผมจำปีไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามี โครงการแพทย์ประจำบ้านทางด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาเป็นเป็นเป็นอันแรกคือเป็นอันที่สองรองต่อจาก จี พี เนี่ย
อืม
นะ แล้วก็
แล้วนักศึกษาแพทย์นี่มาตอนไหนคะอาจารย์
เออผมมาอยู่ในปีสองสอง
ค่ะ
พอปีสองสาม สองสี่ สองห้าเนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลก็ก็ค่อยๆรู้สึกมันจะดีขึ้นเพราะว่ามี staff หลายๆคนที่รุ่นหลังผมมาเนี่ยก็มาอยู่กันวันนี้ก็จบ training ทั้งหมดแล้วมันก็ความรู้สึกเอ่อ
ค่ะ
มามันก็มาจากโรงเรียน แบบเดียวกันก็พูดกันพอรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะผิดกับสมัยก่อนก่อนโน้นเขาก็อยู่กันอาจารย์เขาอยู่กันแบบต่างคนต่างมาแล้วก็ต่างคนต่างเรียนเพราะหลายท่านก็ไปไปต่างประเทศนะมีมีมีวุฒิมีอะไรมากมายซึ่งก็น่าน่าชมเชยนะน่าน่าน่าทึ่งกันแล้วกันว่าว่าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็มีมีมี
ค่ะ ค่ะ
staff ที่ไปอเมริกาเรียนจนกระทั่งได้ได้ วุฒิบัตรที่อเมริกามาเนี่ยก็ถือว่า
อืม
เป็นถือว่าเป็นผู้ที่ได้สร้างคุณูปการทำให้ที่นี่มีฐาน พอที่จะจะทำอะไรอีกขั้นหนึ่งต่อไป
อื
นะ
มค่ะ
แล้วตรงนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจคือว่าในช่วงที่ผมจำปีไม่ได้แน่นะหลังจากที่เรามีแพทย์ประจำบ้านอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นเราก็ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร
ค่ะ
แพทยศาสตร์
ค่ะ
นะเข้าใจว่าจะเริ่มเริ่มที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
นะก็ แทนที่จะเป็น หกปีสมัยก่อนเราเรียนหกปี
ค่ะ
แล้วค่อยไป intern เมื่อเลือกเพื่อกว่าที่จะสอบเอ่อ เรียกอะไรใบประกอบอาชีพวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยก็ต้องทบเจ็ดปี
ค่ะ
นี่หลักสูตรที่ออกแบบใหม่เนี่ยก็จะเหลือหกปี
ค่ะ
เมื่อจบปีที่หกเนี่ยจะเป็น extern เป็นภาษา
ค่ะ
ภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นนักศึกษาเวชปฏิบัติคือปีสุดท้าย
ค่ะ
เป็นหลักสูตรที่อาจารย์ผ่าน
แล้วสามารถสอบใบประกาศได้
ก็ อ่า
จากเจ็ดเป็นหก
ซึ่งซึ่งก็ก็ automatic สำหรับคนที่จบในในโรงเรียนแพทย์ ในประเทศที่ผ่านการประเมิน ก็จะได้เมื่อสอบ
ค่ะ
ได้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 ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนั้นก็จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ค่ะ อ๋อใช่สอบ
ที่เรียกว่าเป็นโรคศิลป์อะไรนะ
ใช่ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงความสำเร็จที่อาจารย์ภาคภูมิใจ
เออ
ที่มันได้มาอยู่ที่นี่
ผมผมก็ไม่กล้าพูดว่าผมประสบความสำเร็จนะแต่ว่าแต่ละผมมาอยู่แล้วพบพบว่าโรงพยาบาลมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่เป็นบวก
ค่ะ ค่ะ
นะจากวันนั้นจนกระทั่งมาถึงวันนี้ตอนนี้ชื่อก็เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วจนกระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ชื่อสุดท้ายคือเป็นคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลซึ่งชื่อนี้เราเราเราฝันพวกเรานะฮะฝันและคิดกันตั้งแต่สมัยที่เขาเขาเริ่มจะเลิกระบบ
ค่ะ ค่ะ
intern
ค่ะ
ก็จะมี extern
ค่ะ
มันก็แน่นอนผู้บริหารโรงพยาบาลท่านก็มองแล้วแล้วเมื่อมันไม่มี intern เนี่ย
ค่ะ
extern เขาก็เรียนอยู่ในโรงเรียนเขา
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ส่งมาที่เรา
ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงดี
ค่ะ
ผมเท่าที่ทราบเพราะผมเป็นหัวหน้างานพยาธิวิทยานะนั้นในการประชุมบริหารโรงพยาบาลผมถึงจะเป็นหมอเด็กๆมากๆตอนนั้นอ่ะก็ก็ก็ได้เข้าประชุมคุยกับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่รวมทั้งท่านผู้อำนวยการที่ก็สนิทสนมกับผมเหมือนกับเหมือนกับพ่อกับลูก
ค่ะ ค่ะ
นะก็ มีการคุยปรับทุกข์คนนี้เพราะบางทีผมผมเองก็ออกจะห่ามๆหลายๆครั้งผมก็ออกความเห็นขัดแย้งท่านอยู่เป็นประจำบางทีเขาอาจจะเรียกผมว่าเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ของโรงพยาบาลอยู่เรื่อยมานะตั้งแต่โน้นมาจนบัดนี้มั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วอุปสรรคต่างๆที่อาจารย์ได้เจอในขณะที่มาทำงานที่นี่ ที่อาจารย์รู้สึกว่าหนักหนาเนี่ยมีไหมคะอาจารย์
หนักหนา
ค่ะ
ก็แน่นอนหนักหนาก็คือมันก็อยู่คนเดียวเหงาอ่ะนะก็ยังดีที่อาจารย์หมอผู้ใหญ่ที่ที่มาช่วยเนี่ยได้ได้เป็นเหมือนกับเป็นผมถ้าเป็นผมเป็นต้นไม้ที่มาปลูกก็คือถ้าไม่ได้สักไม่ได้เสาที่ดีๆอย่างนั้นมาค้ำเนี่ยต้นไม้ต้นนี้น่าจะเน่าตายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นอาจารย์มีวิธีคิดหรือให้กำลังใจตัวเองยังไงคะที่ทำให้ผ่านมาได้
คือเมื่อมองว่าเมื่อยังหาอาชีพอื่นหรือว่าหางานที่อื่นทำไม่ได้ก็ต้องทำไปที่ตัวอยู่เนี่ยให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองแต่มันได้แค่ไหนก็ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือได้แค่ไหนก็ต้องยอมรับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรผู้เลอเลิศที่จะเก่งไปทุกอย่างนะฮะก็ก็ยอมรับว่าตัวเองก็ก็บกพร่องแล้วก็ทำอะไรมาหลายอย่างก็ก็ก็ล้มเหลวมีนะ
อืม ค่ะ
นั้นจะบอกสำเร็จเนี่ยผมผมไม่มั่นใจว่าผมจะประสบความสำเร็จมากมายแต่รู้สึกที่ที่ล้มเหลวเนี่ยจะจะชัดเพราะผมมักจะจำได้กับสิ่งที่มันขมขื่น
ค่ะ เรา
มันมาอยู่ที่นี่ใหม่ก็ขมขื่นพอสมควรนะเพราะว่าเนื่องจากอยู่คนเดียวแล้วก็ในแผนกที่อาจารย์ก็เห็นว่าผมบรรยายว่าเป็นห้องห้องเดียวขนาดเนี้ย
ค่ะ
นะแล้วก็เก่าๆเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีอะไรบุคลากรก็ก็มีแต่นักวิทยาศาสตร์คนคนสองคนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนอีกคนเนี่ยอายุน้อย ตอนนี้ท่านอยู่ท่านก็แพลนว่าจะอยู่อีกไม่นาน
ค่ะ
แล้วก็จะไปต่างประเทศ
ค่ะ
ไปอยู่กับพี่ชาย
อืม
ก็เหลือแต่คุณต้องอายอนุญาตเอ่ยชื่อเลยกันคุณแสงอรุณซึ่งเป็นต้องท่านอายุมากกว่าผมต้องรอบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นถือเป็นผู้อาวุโส
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ซื่อสัตย์ต่อสถานที่ปฏิบัติงานแล้วและพยายามตั้งใจทำงานเท่าที่เป็นไปได้ ทั้งที่ไม่ได้ถูกฝึกอบรมมาสำหรับงานเรื่องนี้ ก็มาเริ่มต้นที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ก็ถือว่าเป็นก็เป็นเป็นแบบอย่างให้ผมได้คนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ให้ท่านท่านเมื่อถูกบังคับหรือถูกเกณฑ์ให้มาอยู่ที่พยาธิ
ค่ะ
ท่านก็มามามาทำมีหมอไม่มีหมอท่านก็ทำ
ค่ะ
ของท่านก็ เราก็พัฒนามาแบบนี้ตอนแรกๆก็ เราเป็นหมอใหม่อาจารย์คงทราบระเบียบงบประมาณระเบียบราชการก็ไม่แม่นโดยเฉพาะยิ่งพวกเราพวกหมอเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพวกเรามักจะอ่อนเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในใจมันปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากจะเรียนรู้
ค่ะ
ทำให้เราเกิดเอ่อเอ่อ เขาเรียกอะไร เกิด
แรงต้าน
ไม่ใช่เกิดแรงต้านอะแรงต้านเขาก็เป็นธรรมชาติอะแต่เราไม่มีแรงที่จะไปสู้เพราะเราไม่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ แต่ในที่สุด
แล้วเราก็จะมักจะไปว่าเขาว่าเขาช่วยเราหรือทำอะไรก็ไม่ได้ไปหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แต่อาจารย์ก็ทำทุกอย่างมาอย่างดีที่สุดจนเต็มอย่างที่เต็มความสามารถ
ก็
ที่อาจารย์ทำได้
ก็มันหลักที่ว่าเมื่อเมื่อมันยังไปที่อื่นไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องเอาทำทำให้มันรู้สึกว่า ถ้าเป็นนักมวยคือต้องชกให้เต็มเต็มไม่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 ทิ้งเวลาสามนาทีบนเวทีให้เปล่าประโยชน์แค่แค่เต้นไปรอบๆเหมือนผมจะมาทำงานทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ข้อข้อข้อที่ผมกล้าคุยได้หรือพูดได้ผมไม่เคยขาดงานโดยไม่จำเป็นจริงๆและส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นต้องขาดงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มักจะทำงานเต็มเวลา
ค่ะ
เอ่อไม่ปิดบัง
ค่ะ
มีอะไรไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็ ขอความรู้หรือขอความร่วมมือซึ่งก็เมื่อทำมารุ่นนี้ก็มักจะได้ผลนะ อาจารย์ผู้ใหญ่ในที่นี้ทั้งหลายๆภาควิชา ก็รู้จักสนิทสนมกับผม
ค่ะ
บางท่านคงจะเอ็นดูหรือว่ารู้สึกเอ่ออาจจะสมเพชนะมั้งเพราะว่า น่าสงสาร <laughs> เราอยู่คนเดียวแล้วก็ทำโน่นทำนี่แล้วก็ไปที่ไหนก็ไปประชุมที่ไหนก็จะเจอผม
ค่ะ
พอไป conference ก็เจอผม
ค่ะ
ไป autopsy ก็เจอผม มันก็เจออยู่เรื่อยเพราะมันไม่มีคนอื่น
คือต้องเรียกว่าอาจารย์มีความจริงใจกับงานที่ตัวเองทำอย่างนั้นได้ไหมคะ
ก็มัน เออ ผมรู้สึกว่าเขาว่าจะว่าจริงใจหรือไม่จริงใจผมทำเต็มกันแล้วกันคือเมื่อมารับงานเป็นข้าราชการ ก็ต้องทำเต็ม
ค่ะ ทำเต็มที่
นะ ถึงแม้จะบางทีไปรับงานข้างนอกเราก็ต้องทำในนี้ให้เต็มซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไปรับที่อื่นก็ตามเราก็ต้องมาชดใช้งานที่นี่ให้เต็ม
ค่ะ
นะฮะจนกว่า จะจะหมดแรงกันไปเท่านั้นเองผมก็ได้แค่นั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นอ่ะ
ค่ะ
ที่มันเปลี่ยนแปลงหนักหนาก็คือ ตรงช่วงเนี้ย เท่าที่ท่านเล่าจะยาวมาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่เล่าก็ไม่รู้จะมีใครเล่า เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ทราบเรื่องพวกนี้เนี่ย หลายท่านก็ อาจจะ วัยล่วงเลยที่จะเล่าได้แล้ว
ค่ะ
หลายท่านก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันนานมาก ที่ที่ยังอยู่อย่างยกตัวอย่างอาจารย์ผู้อำนวยการอาจารย์หมอประพิษธีรคุปต์เนี่ยท่านก็เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องถือว่าอาจารย์หมอพิษเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ที่ริเริ่มบุกเบิก จนกระทั่งวชิรพยาบาลเป็นทุกวันเนี่ย ต้องถือว่าเสาต้นแรกหรือว่าหินก้อนแรกที่วางก็คือท่านเป็นคนวาง ด้วยด้วยปณิธานที่ว่า เราทำของเราขึ้นมาเอง
ค่ะ
ก็คือทำของเราคือทำนักเรียนแพทย์ของเราขึ้นมาเอง
อืม
ผมคิดว่าประจวบอาจจะเวลาพอเหมาะนะต้องเอ่ยนามอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์หมอประโมทวีรานุวัฒน์
ค่ะ
ก็คือชื่อเต็มๆก็เป็นศาสตราจารย์
ค่ะ
พิเศษ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์พิเศษจากมหาวิทยาลัยมสว
ค่ะ
แล้วก็ เป็นผู้ที่เป็นสองคน สองบุคคลซึ่ง คนในวชิระควรจะรู้จักท่าน
ค่ะ
นะแล้วก็เข้าใจว่าความปรารถนาดีต่อโรงพยาบาลได้ทำมาตั้งแต่ตอนโน้น
ค่ะ
เท่าที่ผมอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกันมาก็คิดว่าอาจารย์หมอปราโมทเป็นเป็นเป็นผู้มีฝีมือ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีอาจารย์หมอปราโมทเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่า เราจะไปอยู่ท่าไหนกัน
ค่ะ
เพราะตอนนั้นพอเราคิดโครงการในโรงเรียนแพทย์ มันก็มีแรงต้านสารพัด
ค่ะ
เพราะว่า ในช่วงปีที่เราคิดเนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยกำลังตกต่ำ สุดๆนะถ้าใครรู้จัก ต้องรู้จักนะท่านประธานองคมนตรีปัจจุบัน
ค่ะ
นะคือพลเอกเปรม
ค่ะ
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตอนช่วงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยเคยมีเศรษฐกิจตกต่ำคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สี่สิบ คือมีการมีค่าเงินบาทมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬาร
ค่ะ
จาก จาก ยี่สิบ บาทต่อดอลลาร์ไปถึง ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด บาทต่อดอลลาร์
อืม
แล้วก็ธุรกิจต่างๆก็ พินาศไปมากมาย
ค่ะ
รวมทั้งไอ้ไอ้ธุรกิจของเพื่อนผมที่เราเราลงไปช่วยกันทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็พลอยพังพินไปหมด
อืม
ผมตอนนั้น ช่วงนั้นจำได้ว่า ในชีวิตก็มีช่วงนั้นที่ที่เข้มข้นมากมาก ไหนจะงานพัฒนาโรงพยาบาล
ค่ะ
เพราะว่าผมถูกเรียกเข้าไป
ค่ะ
จากอาจารย์ผู้ใหญ่สองสามท่านที่ผมกล่าวถึงเนี่ย ถึงว่าโครงการที่เราจะทำ